น่าทานไหมคะ เพื่อนๆ หน้าตาสวยงามมาก เขาเรียกซาลาเปาไส้ครีม น่าทานไหมคะ หน้าตาน่าสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆ ไปทอดซาลาเปาไส้ชีสนะคะ ก่อนที่จะไปทอดเพื่อนๆมาดูหน้าตาซาลาเปาไส้ชีสกันก่อนนะคะ นี่ค่ะซาลาเปาไส้ชีสนะคะ ที่พี่พิมพ์จะมาทอดขายวันนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะบอกว่าซาลาเปาไส้ชีสยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ ข้างในเขาจะเป็นชีสนะคะ เวลาทอดออกมาจะอร่อยมาก หรือเพื่อนๆจะเอาไปนึ่งก็ได้นะคะ นึ่งทานก็ได้ อร่อยมากค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่พิมพ์มาตัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ แบบผู้ดีมาก นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาเพื่อนๆไปทอดนะคะ แล้ววันนี้พี่พิมพ์จะทานให้เพื่อนๆดูด้วย ว่าข้างในมันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะคะ ดูซิว่าหน้าตามันออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเช็คดูน้ำมันก่อนนะคะ ว่าร้อนหรือยังนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะเอาไม้จุ่มลงเหมือนเดิมนะคะ โอ้ร้อนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เอาลงเลยค่ะ เข้าไปเลย ไฟอย่าแรงนะคะ ไฟอย่าแรงนะเพื่อนๆนะ เบาๆนะ เพราะงั้นเขาจะไหม้นะ เป็นซาลาเปานะ พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฟเบามากเลยนะคะ ใช้ไฟเบามากเลยนะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้นะ พยายามคนเขาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทอดกินทอดขายก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์เอาขึ้นเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ พี่พิมพ์ก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะทานคู่กับซอสกับมายองเนสก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเด็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มก็อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ นี่เป็นไส้ของเขานะคะ อร่อยมาก ไม่น่าลูกค้าถึงชอบทาน เด็กก็ชอบทานค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ทำคลิปใหม่ลงให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย น่าทานไหมคะ เพื่อนๆ หน้าตาสวยงามมาก เขาเรียกซาลาเปาไส้ครีม น่าทานไหมคะ หน้าตาน่าสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดเลยนะคะ